สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับ เอาละครับผมจากที่มีภาพแรกนะครับของวัดโฆสิตารามผมทำคลิปวิดีโอไปเมื่อตอนปีใหม่แล้วนะครับตอนนี้ครับเป็น อี พี สองท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้พี่ๆครับผมนี่คือรูปแบบรูปเสกแหวนเสกตะกรุดในแบบเวอร์ชั่นที่สองนะครับที่ทำออกมาในตอนเทศกาลวันปีใหม่ที่วัดโฆสิตารามนี่ถือเป็นรูปแรกของวัดนะครับและรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สอง ออกมาเพื่อให้เหล่าบรรดาลูกศิษย์นะครับศิษยานุศิษย์ที่เดินทางไปที่วัดในช่วงเทศกาลปีใหม่จะได้รับแบบนี้นะครับโดยการไปยืนต่อแถวเข้าคิวกันนะครับก็จะเป็นแบบรุ่นแรกเลยแบบรุ่นแรกที่ผมทำออกมานะท่านผู้ชมครับมีตราปั๊มตราวัดเดี๋ยวผมซูมแล้วกันนะตรงนี้ต้องใช้พื้นที่นะครับเป็นภาพขนาดใหญ่เลยนี่ซูมเข้าไปให้เห็นครับอันนี้เป็นตราวัดที่ประทับปั๊มลงไปที่รูปปฏิทินนะครับแบบนี้เรียกรูปปฏิทินจะมีกลุ่มบุคคลที่เล่นหาลูกศิษย์ที่เล่นหาสะสมเก็บไว้เป็นคอลเลคชันประจำในแต่ละปีเนี่ยจำนวนเยอะมากมายนะท่านผู้ชมครับนี่พอมีตาปั๊มแล้วตรงนี้ก็เขียนนะครับว่าหลวงพ่อกวยนะครับเป็นฉายาของท่านและวัดโฆสิตารามนะครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนี่สวัสดีปีใหม่ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับทำทุกอย่างนะครับตลอดทั้งปีนี้เฮงเฮงเลยปีสองพันสี่เดี๋ยวตรงนี้แหละที่แตกต่างไปจากที่รูปแรกนะครับบานแรกที่ผมเคยนำมาให้ชมจะเป็นเช่นไรนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเปิดให้ชมแล้วกันเดี๋ยวเปิดให้ชมแต่ให้เห็นตรงนี้ก่อนนี่ด้านหน้าจะเป็นรูปโอ้โหรูปนี้สวยนะเนี่ยรูปเนี้ยเนี่ยพี่ครับเป็นรูปอันนี้เป็นหุ่นที่ปั้นท่านนะครับเป็นรูปปั้นรูปหล่อของท่านเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยใครไปอย่าลืมไปกราบไหว้ที่ท่านด้วยนะครับเดินตรงเข้าจากวัดอยู่ซ้ายมือนะจะเห็นเป็นวิหารนะครับคนเยอะเลยแหละตรงนี้นะครับก่อนที่ท่านจะเดินทางเข้าไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อที่ทางด้านในนะครับนี่เอาล่ะให้ชมอีกครั้งหนึ่งวันนี้ใช้พื้นที่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะรูปไปทีนี้เป็นแบบใหญ่นะเอาละนะด้านบนนั้นเป็นแบบเดิมนะครับเหมือนอย่างเหมือนอย่างรุ่นแรกที่ออกมานะแต่ตรงนี้ที่บอกว่าแปลกออกไปเนี่ยเป็นที่ไรเดี๋ยวผมเปิดให้ชมในแต่ละเดือนเลยละกันแต่เดือนรูปภาพก็จะแตกต่างกันด้วยนี่ผมแย้มแย้มไว้แบบนี้นะแล้วดูไปกับผมนะครับความยาวสักนิดนึงนะแต่ได้เห็นหมดทุกทุกเดือนก็แล้วกันใครเกิดเดือนไหนเดี๋ยวคอยชมนะว่ารูปหลวงพ่อในเดือนนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับอ่ามาครับผมว่าแล้วพร้อมแล้วเปิดเลยนะเปิดเลยนะโอ้โหผมก็ผมก็ตื่นเต้นด้วยนะนี่อยากเห็นทุกปีเอ้ยทุกเดือนเหมือนกันนะผมบอกตรงๆนะครับยังไม่ได้เปิดทุกเดือนเลยนะนี่ขนาดเป็นเจ้าของเองยังไม่ได้เปิดดูทุกเดือนเลยเอาละครับผมเราไปเปิดดูกันอู้นั่นๆนะผมบอกแล้วรูปนี้สวยนะครับเนี่ยสวยผมชอบนะ ชอบเลยเนี่ยถ้าสมมุตินะครับของใครใครมีนะครับใครเป็นเจ้าของแล้วนะครับผมว่านะผมว่านะครับเราตัดเฉพาะเดือนเราเนี่ยนะ บางท่านนะครับบางท่านเขาจะเอาเลี่ยมเนี่ยเอาไปเอาไปใส่กรอบเอาไปใส่กรอบทั้งตรงนี้เลยนะครับแต่บางท่านเขาจะเลาะตรงนี้ออกเนี่ยเลาะเลาะเลาะออกนะครับแล้วก็เอาแต่รูปไปใส่กรอบอย่างเดียวแล้วแต่เลยนะ ผมว่านะนี่แล้วก็อย่างเงี้ยเอาไปใส่กรอบแต่ละเดือนก็ได้นะครับแยกแยกออกไปนะเพราะนี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกที่ที่ทางวัดเขาทำแล้วมีรูปหลวงพ่อเนี่ยประจำทุกเดือนเลยนะครับนี่อันนี้เป็นเดือนมกรานะเดือนมกรานะครับเดือนเกิดผมเองนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ชมนี่เดือนมกราก็จะเป็นรูปหลวงพ่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวขยับมาตรงนี้แล้วกันนะเอาละครับเดี๋ยวตรงไหนเห็นมากกว่ากันนะอ่าอ่าอ่าแบบนี้นี่ผมใช้พื้นที่เยอะนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับรูปใหญ่ครับรูปใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ จัดพื้นที่ให้ดีก่อนนะครับเอาละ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  เอาละเอาละให้เห็นนะครับอ่านี่นี่นี่เต็มเต็มจอแล้วเต็มจอแล้วอ่านี่ถ้าเป็นถ้าเป็นเดือนมกราเนี่ยจะเป็นรูปนี้นะครับเป็นรูปนั่งหลังฉากตะวันแบบนี้เหมือนอย่างปีห้าแปดอะไรอย่างนี้เลยนะ มีมีลายน้ำมีอะไรโอ้โหสวยสวยนะครับไปโอ้นาทีนึงแล้วนะนี่ผมเพิ่งอยู่เดือนมกราเองนะ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยพี่พี่ครับอันนี้ อันนี้เดือนกุมภา อุ้ยเดือนกุมภาสวยนะนี่เห็นไหมเป็นรูปเป็นรูปตรงใบหน้าหลวงพ่อนะครับนี่ดูมือผมนะเนี่ยทางทางขวานะครับทางขวามือนะเขาเอาภาพเล็กๆเนี่ย แปะไว้อยู่นะอุ้ยสวยอะน่าเอาไปใส่กรอบอะ ไอ ดี ไลน์ผมขึ้นไว้ให้ระหว่างการเดินทางของคลิปนะครับตลอดนะใครอยากติดต่อผมนะครับอยากเช่าหาวัตถุมงคลก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์แล้วกันนะ ไปกันต่อนะครับโอ้เพิ่งถึงเดือนกุมภาพันธ์นะเอาเอามีนามีนาอุ้ยมีนาเป็นยันคู่ครับนี่มีนาเป็นแบบยันคู่อุ้ยสวยนะแล้วตรงนี้ก็จะเขียนนะครับว่าอ๋อเขามีฤกษ์ให้ด้วยนะวันเดือนนี้วันไหนเป็นวันธงชัยวันไหนวันโลกาวินาศวันอธิบดีวันอุบาทอะไรอย่างเงี้ยเวลาเผื่อเราจะทำกิจการอะไรใช่ไหมหรือว่าเราจะดูฤกษ์ยามเนี่ยตรงนี้มีบอกด้วยนะครับข้างขึ้นข้างแรมอันนี้บอกอยู่แล้ววันพุธวันพระบอกอยู่แล้วนะครับนี่แล้วก็มีรูปหลวงพ่อนะเป็นรูปยันคู่นะโหไปใส่กรอบเนี่ยใส่ทั้งเดือนนี้ก็ได้นะถ้าใครเกิดเดือนไหนอะไรอย่างนี้นะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปกันต่อครับเดือนเมษาครับอุ้ยเดือนเมษาสวยด้วยนี่เป็นรูปหลวงพ่อนะครับที่อยู่ที่ที่ตรงวัดอ่ะตรงสรีระสังขารหลวงพ่อเลยนี่จะมีรูปหลวงพ่อนั่งแบบนี้แล้วก็มีรูปยันคู่นี่ยันคู่แบบปีสองหนึ่งอ่ะอ่านี่ตรงนี้นะเป็นภาพของเดือนเมษานะครับไวๆนะพี่มีสิบสองเดือนอุ้ยอันนี้อุ้ยพี่อันนี้พฤษภาคม เดือนพฤษภาเป็นรูปอ่าครึ่งองค์ครึ่งองค์ภาพสีนะนี่มาดูอย่างนี้นะเป็นเหมือนภาพสีนะเหมือนอย่างในรูปปีหกสามอ่ะสวยๆเลยนะเอาละใครยังไม่มีรูปปีหกสามนะครับที่พาราแพงเอานี้ไป นี่แล้วก็อันนี้เป็นโอ้นี่อันนี้อันนี้เป็นแบบปีสามเก้าก็ได้เป็นแบบปีสองหนึ่งก็ได้นะนี่เป็นรูปครึ่งองค์แบบภาพขาวดำครับนี่เดือนมิถุนายนนะเดือนมิถุนายนนะครับเอาแล้วมิถุนาแล้วไปแล้วอ่าเดือนกรกฎากรกฎาเป็นรูปนั่งหน้ากระถางธูปแบบนี้ครับนี่หน้าอันนี้สวยนะบางคนก็บอกว่าเป็นนั่งกระถางธูปบางคนก็นั่งหลังกระดานนะนี่มีมีกระดานแต่ถ้านั่งกระดานสามแผ่นจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับสวยนะพี่ดูดิแต่ผมต้องไปไวหน่อยนะแต่จะให้เห็นทุกเดือนแหละ อ่ะเดือนสิงหาแล้วครับสิงหาเป็นภาพสีเป็นรูปหลวงพ่อนั่งครึ่งองค์นะแบบนี้สวยเลยนะครับแล้วเป็นภาพสีด้วยอุ้ยพี่ผมว่าสุดคุ้มเลยนะใครได้เนี่ยผมยินดีด้วยนะครับสวยสวยมากนะเราจะได้เห็นรูปที่แปลกหูแปลกตาไปนะครับหรือไม่ก็เป็นการเก็บครั้งเดียวนี่ได้รูปเพียบเลยนะรูปหลวงพ่อต่างๆพี่โอ้อันนี้ อันนี้เดือนเดือนกันยาพี่เดือนกันยาเนี่ยทำเหมือนเอ่อ ภาพที่วัดซับลำไยด้วยนะเนี่ยแล้วก็จะใส่ยันตรงนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นเป็นภาพยอดนิยมอ่ะอันเนี้ยอุ้ยสวยจังเลยอ่ะผมผมก็ไม่มีนะผมไม่มีแบบบานเล็กนะเนี่ย ดูครับอ่ะผมค้างไว้ให้แบบนี้ก่อนนะให้เห็นไปด้วยกันนะเพราะมีอีกหลายเดือนนะครับ ไปต่อครับผมนี่รูปนั่งรูปนั่งหลังโต๊ะหมู่นะครับแบบนี้เขาเรียกรูปรูปนั่งหลังโต๊ะหมู่นี่เดือนตุลาคมอันนี้ของเดือนตุลาใครเกิดเดือนนี้อ่ะเนี่ยเอาแค่ตรงนี้ไปไปไปเลี่ยมก็ได้นะเอาไปใส่กรอบก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวรอผมอาจจะทำให้สักสักอันนึงนะคือแกะออกแล้วก็ไปเลี่ยมแต่ละเดือนไปใส่กรอบแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองลองมาพูดมาคุยกับผมดูหุ้ยตรงนี้อ๋อนี่นี่นี่รูปขนาดรูปนะครับที่เอาไปทำนี่ตรงนี้ยังมียังมีตราปั๊มเลยนะยังมีตราปั๊มของที่วัดเลยนะครับนี่เป็นรูปโต๊ะหมู่ครับแบบนี้รูปนั่งหลังโต๊ะหมู่นะ อ่านี่ไงรูปนั่งอ่ากระดานสามแผ่นแบบนี้ครับนี่ที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะอันนี้ก็มีผู้คนที่ชอบเยอะนะครับในปีห้าสองอะไรเงี้ยก็มีพาราที่ค่อนข้างจะสูงนะครับป้ายเหลืองเขาเรียกป้ายเหลืองบ้างอะไรบ้างนะนี่ในร่องกระดานจะมีเม็ดสีนะครับถ้าในรูปในรูปแบบที่พี่เอาไว้แขวนกันนะนะเดือนพฤศจิกาแล้วเอาแล้วเดือนสุดท้ายไหนดูซิลุ้นไปด้วยกันนะครับ อ่านี่เดือนธันวาครับนี่เป็นรูปนั่งโต๊ะหมู่เหมือนกันนะครับแต่เป็นโต๊ะหมู่เล็กนะแบบนี้เขาเรียกโต๊ะหมู่เล็กนะครับเห็นไหมโต๊ะหมู่เขาเล็กลงนะครับด้านหลังของหลวงพ่อนะครับแต่ถ้าเป็นโต๊ะหมู่ใหญ่มันก็จะใหญ่ใหญ่แบบไหนล่ะเมื่อกี้เดี๋ยวลองเปิดกลับมาดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เทียบกันนะ เดี๋ยวพี่ๆจะบอกว่าเอ๊ะนี่นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมอันนี้เป็นโต๊ะหมู่ใหญ่นะครับแล้วก็แบบนี้เป็นโต๊ะหมู่เล็กอ่านี่ทั้งหมดนะครับสิบสองเดือนผมเปิดไล่มาจนครบแล้วนะพี่ๆท่านใดที่มีไว้บูชาไว้ครอบครองเนี่ยก็ผมก็ดีใจด้วยนะใครยังไม่มีไงก็ ไอ ดี ไลน์มาหาผมก็แล้วกันนะครับปูพระเครื่องยินดีให้บริการนะครับผมอ่ะพี่ๆครับและอย่างหนึ่งนะภาพนี้ออกจากวัดโดยตรงนะครับออกจากวัดโดยตรงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะพิธีพุทธาภิเษกหรือว่าการขอบอกกล่าวหลวงพ่อนั้นทำอย่างถูกต้องแน่นอนนะครับอ่ะพี่ๆครับผมทิ้งท้ายไว้แบบนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะเอาเป็นรูปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนี่คือรูปแบบของรูปปฏิทินก็ได้นะเขาเรียกรูปปฏิทินหรือว่าเป็นรูปบานแรกอย่างที่ผมบอกนะในเวอร์ชั่นที่สองนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ากับผมปูพระเครื่องนะครับที่บอกว่าจะนำมาให้ชมกันนะนี่ใหญ่เลยนะใหญ่สวยโอ้โหผมชอบจริงๆนะแล้วก็มาสุดที่รูปนี้แล้วกันนะครับอ่านี่ ใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสเดินทางไปกราบสักการะหลวงพ่อก็เชิญนะพี่ๆครับหาโอกาสนะครับไป ไหว้หลวงพ่อไปกราบสรีระสังขารของท่านที่วัดนะครับส่วนเรื่องราวของวัตถุมงคลใครที่อยู่ไกลๆนะครับบ้านอยู่ไกลๆอยู่ทางใต้ทางเหนือนะครับโอ้ยันภูกงภูเก็ตนะครับก็ติดต่อผมมาก็แล้วกันนะครับจะได้เป็นธุระจัดหาให้นะครับเอาของดีของแท้มาให้พี่ๆได้รับชมกันแบบนี้ครับวันนี้เอาเท่านี้ครับผม ทิ้งท้ายไปแล้วนะครับกับรูปหลวงพ่อนี่เป่าคาถาแบบนี้ ร่ำรวยเฮงๆครับผม สวัสดีครับพี่ครับแล้วเจอกันใหม่นะ คลิปหน้านะครับกับผมปูพระเครื่องนะครับวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยรูปนี้ครับสวยดีผมชอบนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ